ร้านขายเนื้อสัตว์ A1 Butcher ในเมืองออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์วางขายผลิตภัณฑ์ใหม่ชื่อไส้กรอกนิ้วพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์เพื่อฉลองการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์พระองค์ใหม่ของสหราชอาณาจักรที่ทรงเป็นพระประมุขของนิวซีแลนด์ด้วย ซึ่งไส้กรอกแบบใหม่ของร้านขายเนื้อสัตว์ร้านนี้อ้างอิงมาจากอาการนิ้วพระหัตถ์บวมของสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลสที่ 3 ที่หลายคนสังเกตเห็นได้จากรูปภาพที่มีการเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียโดยอาการนี้ทรงเป็นมาหลายปีแล้วเกิดจากปัญหาสุขภาพหลายสาเหตุหนึ่งก็เกี่ยวกับอายุที่มากขึ้นด้วยขณะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศออสเตรเลียเมื่อปี 2555 พระองค์ยังทรงกล่าวถึงนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์ว่าบวมจนมีลักษณะคล้ายไส้กรอกส่วนเมื่องานฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็พบว่านิ้วพระหัตถ์ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลส์ที่ 3 บวมอีกครั้งและในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ก็ไม่พบว่าสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลส์ที่ 3 ทรงมีอาการนิ้วพระหัตถ์บวมแล้ว